สวัสดีนะครับพี่เปียกครับ สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ทุกวันอังคารเรามาพบกัน ทุกเวลา 19 นาฬิกานะครับ ในหัวเรื่องที่เราใช้เครื่องมือที่เราใช้กันอยู่ก็คือ Elliots wave แบบไม่ต้องนับ wave นะครับเราอ่านแรงของคลื่นให้เจอนะครับแล้วเราก็ทำงานบนคลื่นเนี่ยเดี๋ยว wave มันจะรู้ของมันเองนะฮะว่าขณะนี้เราอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ วันนี้หัวข้อคือ ตลาดขาขึ้น เราจะดูคลื่นแบบไหนอ่านคลื่นนะฮะคลื่นรูปแบบไหนนะครับที่เราสนใจนำมาเล่นเก็งกำไร
เน้นการเก็งกำไรนะ
ตลาดอย่างนี้เป็นตลาดเก็งกำไร
เน้นการเก็งกำไรโอเค
เล่นการเก็งกำไรอย่างเดียวครับตอนนี้ฮะ
เอาเลยครับ
ตลาดมันเป็นตลาดเก็งกำไรแล้ว นักลงทุนที่เป็นนักเก็งกำไรที่ไปพักผ่อนกันช่วงตลาดขาลงเขาก็เริ่มกลับมาแล้ว
อืม
เราจะเห็น
อืม
รูปแบบเยอะค่อนข้างเยอะแล้ว หนังสือพี่เปียกยังขายอยู่นะครับอยู่ในเว็บ
ในออนไลน์แล้ว
ในเว็บของเว็บนะครับ ก็ออนแบบไลฟ์ แบบ <coughs> แบบหนังสือแบบในอีบุ๊กแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ
อีบุ๊กแล้ว
ครับ ถ้าอยากอ่านหนังสือเป็นเล่มๆก็ที่ ห้องสมุดตลาดทรัพย์นะครับพี่ก็ไปวางไว้ให้เราอ่านได้
ใช่ใช่ ใช่
นะครับ นะครับแล้วก็โครงสร้าง3ระยะเนี่ยนะครับในการบอกว่ารูปแบบของมันเนี่ยเป็นรูปแบบไหน อ่านได้นะครับทั้ง3ระยะเลยนะครับมีตัวอย่างให้ค่อนข้างเยอะเลย โครงสร้างเวลาที่มันเป็น sideway อย่างขณะเนี้ยที่พี่เปี๊ยกคุยกับผมเมื่อกี้ว่าเรา sideway กันอยู่ไหม โครงสร้าง sideway เนี่ยมันจะเกิดในประมาณสัก3ระยะแบบนี้นะครับเป็น sideway แบบช่วงสะสมหรือจะเป็นแบบระยะสั้นที่เป็นเรียกว่าเป็น re-accumulate นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นระยะ distribute จริงๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปรับฐานแล้วก็กลับมานั่งลงกลับมาเริ่มต้น wave ที่เป็นขาลงใหม่นะแล้วก็เริ่มปรับฐานกันใหม่นะครับ phase ระยะต่างๆ phase A phase B phase C phase D phase E เป็นแบบเป็น pattern ที่คุณไวคอฟเนี่ยเขา ทำ pattern ไว้แบบไว้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตามได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้นะอันนี้ให้ดูนะครับ ทั้งขาขึ้นและขาลงมี 4-5 ระยะนี่เหมือนกันนะครับ เราตามตัวเลขที่ เข้า เงินเข้ามาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนกันยานะครับ ตั้งแต่เป็นหมื่น เป็น 15,000 เป็น 19,000นะครับเป็น 24,000 เป็น 25,000นะครับ ในโครงสร้างแบบนี้ เป็นถึงแม้วันนี้แบบมีหายประมาณสักเท่าไหร่
400
400นะครับ400นะมันก็ยังไม่ได้ทำให้สัดส่วนเป็นที่เป็นแบบเป็น มีแบบมีนัยยะสำคัญในการลดลงของเงินที่สะสมเข้ามา ในโครงสร้างอย่างเงี้ยเป็นโครงสร้างที่มันพอที่จะบอกว่าเงินไม่ออก โอกาสของการที่เงินเข้าอย่างต่อเนื่องมันจะเป็นแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น เงินเวลาที่มันเข้ามาเยอะๆมันจะทำให้ ไอ้มูลค่าของตัวตลาดเนี่ยมันขึ้น จากการที่เราต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นในการซื้อหุ้นจำนวนเท่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะแต่มันต้องมีเอาเงินเข้ามาเพิ่มเอาเงินเข้ามาเติมมันจะทำให้ตลาดเนี่ยหรือว่าราคาหุ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบยกกระบี่มันก็จะเห็นว่า ตลาดมันเป็นตลาดขาขึ้น จากที่เราเห็นว่าเขาลบกันเท่าไหร่ครับ400กว่าอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วในระหว่างทางของเขาเนี่ย เขาซื้อกันเป็นซื้อขายกันอยู่ประมาณแถวๆ 20,000 ล้าน ซื้อขายกันนะรวมซื้อรวมขายสลับกันเนี่ยแปลว่าขนาดเนี้ย มีขบวนการอยู่อันหนึ่งคือ พักตัวหุ้นบางตัว เขาเรียกขายสลับตัวฮะเริ่มสังเกตว่ามีการขายสลับตัวแล้ว ในการที่พี่เห็นว่ามันเป็นรูปแบบที่เราเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะฮะยังไม่มีแรง ยังไม่มีแรงเพิ่มยังไม่มีเงินจำนวนใหม่หรือจำนวนใหญ่เข้ามามันจะมีการขายแล้วก็สลับตัวกัน ทำกันกลุ่มหลักๆที่ทำกันเนี่ยก็คือเฉพาะที่เป็นพวกนักลงทุนรายย่อย กับ ต่างประเทศที่เล่นกันหนักๆนะครับ กำลังของทางกองทุนยังเฉยอยู่นะฮะยังน้อยอยู่นะครับที่ก็จะเข้ามาเล่นนะครับ เท่าที่มองเห็นจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในโครงสร้างตอนนี้เราแค่เฝ้ามองว่า จากเนี้ยในรูปแบบ ของตัวเวฟก็ดีนะหรือรูปแบบของตัวราคาก็ดีนะของตลาดก็ดีเนี่ยมันจะออกมาในทิศทางไหนเราก็จะพอมองเห็นได้นะครับ โครงสร้างที่ หลักๆที่เราจะพอมองอ่านที่เราจะอ่านนะฮะในช่วงที่ตลาดมันเป็นขาขึ้น ที่เราเรียกว่าตลาดขาขึ้นนะฮะ เราก็จะพบว่า ในหุ้นมีบางกลุ่มมีบางตัวนะก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังเป็นสภาพเรียกว่าเป็น อาจจะเป็นแบบปรับตัวจากขาลงอาจจะกระดกหัวขึ้นมานิดหน่อย นะยังมีเส้น200นะครับ EMA 200นะ ผมใช้ถ้าเป็น time frame day ก็บอกว่าเส้น200วันเนี่ยนะครับเป็นตัวเช็คกดตรงหัวกันอยู่ว่าจะผ่านได้หรือผ่านไม่ได้ ถ้าเงินเข้ามาเพิ่มเนี่ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยที่เรียกว่าตลาดขาขึ้นน่ะอย่างต่อเนื่องเนี่ย หุ้นที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200เนี่ย เกือบ ที่ผ่านมาเมื่อปี58 58 59เนี่ย จำได้ มันจะพาให้หุ้นที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200เนี่ยกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200กันหมดเลยนะครับ แล้วจากนั้นเสร็จแล้วก็มันก็จะปรับตัวว่าจะขึ้นมากขึ้นน้อยขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นยากอะไรเราก็ขึ้นเร็วขึ้นช้านะเราจะพบว่าเราจะอ่านมันได้ด้วยตัวโครงสร้างง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะของโครงสร้างของหุ้นที่มันแบบว่ามันเป็นขา อ่อนพักตัวเรียกว่าพักตัวแล้วกันนะในระยะที่เราเป็นระยะหนอนใต้เส้นค่าเฉลี่ย200เนี่ย มันจะมีรูปแบบ2รูปแบบ นะลองตามมาแล้วกันนะ ที่มันลงมาอย่างเราลงอย่างต่อเนื่องอ่ะยกตัวอย่างเช่น BJC อย่างเงี้ยลงมาอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้กำลังฟักตัวแล้วก็ขึ้นไปชนแถวเส้นค่าเฉลี่ย200หุ้นในทรงอย่างเงี้ยพอที่ตลาดขาขึ้นแล้วเข้าไปได้แค่ประมาณเส้นค่าเฉลี่ย200เนี่ย แล้วไปต่อไม่ได้เนี่ยมันแปลว่าหุ้นตัวเนี้ยอ่อนแรง เทคนิคของการเล่นเก็งกำไรในช่วงตลาดขาขึ้นเนี่ยยังมีข้อแนะนำอยู่ว่าหุ้นที่อ่อนแรงอย่าเพิ่งเอามา อย่าเพิ่งเอามาเล่นกับเขาเลยนะฮะ เก็บได้ก็เฉพาะที่แบบมันมีปันผลดีๆนะเพราะหุ้นพวกนี้การเคลื่อนไหวก็จะโตช้านะครับขึ้นไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะมีการพักตัวมีเยอะนะเป็นตัวอย่างเดี๋ยวเอามาให้ดู กับอีกแบบหนึ่งนะฮะที่เป็นอยู่ว่าเหมือนกับเป็นหนอนนะฮะที่ พักตัวมาจาก เรียกว่าพักตัวมาจากผีเสื้อหรือพักตัวมาจากดักแด้นะจากข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วพักตัวน้อยฮะ ทรงอย่างเงี้ยฮะ ถ้า ทรงอย่างนี้พักตัวแล้วเด้งกลับอย่างเช่นหุ้นตัวนี้แล้วที่เราพูดถึงเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวอะไรจำไม่ได้แล้ว
อิชิตัน อิชิอิชิ
อิชิตันนะอิชิตัน อิชิตันนะตัวอิชินะตัวอิชิ ชุดนี้ถ้าพักตัวสั้นในระบบ wave คือทำฐานเรียบร้อยทำสะพานเรียบร้อยนะครับทำฐานยกแล้วทำจุดเริ่มต้นแล้วมีจุดพักตัวถ้าแถวประมาณแถวตรง15.80 บาทอย่างเงี้ย แล้วเด้งกลับแล้วมี new high กลับขึ้นไปเข้าระยะของการ take profit ชุดเนี้ย วิ่งต่อเป็นการยก wave นะแล้วก็เล่นเป็น wave ที่จะเล่นเป็นขาขึ้นต่อไปได้นะครับ เรื่องข่าวเรื่องงบอะไรพวกนี้ผมจะไม่เอามาคุยเพราะมันจะ spoil ตัววิธีคิด ของการอ่าน wave นะครับอ่าน wave แล้วอ่านกำลังของ wave ด้วยแท่งเทียนแล้วอ่านด้วยโครงสร้างของ wave นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยมองง่ายแล้วเดี๋ยวข่าวมันจะมาที่หลังเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อ ข่าวเป็นอย่างนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทำให้ราคาเป็นอย่างนี้อันเนี้ยสบายแล้วล่ะครับ แต่ที่อยากให้โฟกัสมากๆในช่วงตลาดขาขึ้นแล้วมีเงินเข้ามาเนี่ยอยากเข้าระยะดักแด้เนี่ยครับคือโตจากตัวระยะหนอนแล้วทะลุขึ้นมาในแท่งของ เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200เนี่ยในระยะแรกๆนะชุดตรงเนี้ย มันจะเป็นงานที่วิ่งดีเล่นต่อนะเล่นต่อได้ พักตัวหาจังหวะพักตัวแล้วพักตัวไม่หลุดก็มาเป็นใต้เส้นค่าเฉลี่ย200หุ้นพวกนี้เรายังเล่นต่อได้ยาวๆในช่วงที่เป็นตลาดขาขึ้นนะครับ กลุ่มโครงสร้างมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้คือวิ่งอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200มาสักระยะหนึ่งแล้วพุ่งขึ้น มันจะ ได้ตั้งแต่แรกๆที่เข้าแล้วมีการพักตัวนะครับ ระยะของการ take profit เนี่ย ชุดเนี่ย เราจะพบว่าถ้าเราพูดถึง RSI เนี่ยมันจะสร้างเรียกว่าเป็นภูเขาขึ้นมา แล้วถ้าเราเห็นการทำสะพานนะฮะหรือการพักตัว ในเวฟของเขานะครับในระดับของภูเขาอย่างเงี้ยครับ อย่างพักเนี้ยมันเป็นโครงสร้างที่สามารถจะโตแบบ all time high ได้ครับจนกว่า แรงเงินหรือว่าแรงของการทำกำไรเขาจะหมดนะ หุ้นลักษณะอย่างเงี้ย ไม่แนะนำให้ทำ short ไม่แนะนำให้เล่น short เห็นว่ามาไกลแล้ว short ได้ไหม ไม่แนะนำให้เล่นกันเป็นรอบให้เป็นเล็ดให้เป็นแต่ละระยะสู้เขาทั้งด้านบนแล้วก็สู้เขาทั้งไม้หนึ่งและทั้งไม้สองสู้กันให้ได้นะครับ พักตัวของเขาเนี่ยมันจะทำให้รู้ว่าหลุดในช่วงจังหวะของการพักตัวใหญ่ๆนะแล้วลงมาเป็นการจบ wave เนี่ย ตรงนั้นนะฮะเราหาจุดของการเข้า wave กันใหม่ นะครับเพื่อจะเล่นมี stop loss ได้ครับถ้าหากว่ามันหลุดในระดับของการสู้เนี่ยแนวสำคัญสำคัญ ครับ อย่างเงี้ยฮะอย่าง ที่มาจาก เป็นหนอนลงมาแล้วก็แทงพักตัวแล้วก็แทงตัวขึ้นมาเป็นระยะดักแด้เนี่ยทรงอย่างเงี้ยยังเล่นทรงนี้ยังเล่นต่อกันได้นะครับ หลายคนบอกว่า RSI เป็น overbought แล้วยังจะเล่นต่อได้ไหมชุดพักตัวเนี่ยเราจะพอพักตัวสั้นเนี่ย แล้วแถวพักตัวในระดับที่ระวางระดับไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วพักตัวในระดับที่เป็นภูเขาเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่ยังโตต่อและไปต่อได้อย่างเงี้ยครับอยากแนะนำให้เข้าระยะหาหุ้นในระยะของดักแด้เนี่ยขึ้นมาทำงานกันนะครับ KTB เนี่ยนะ เขาอะอธิบายเข้าตัวเข้ามาเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ระยะที่เป็นผีเสื้อเลยนะครับเป็นดักแด้แล้วโตเป็นผีเสื้อแล้วจากนั้นเราใส่พักตัวเหมือนจะเป็นหนอนนะสักระยะหนึ่งนะโครงสร้างที่เราเคยพูดไว้นะครับว่าถ้าพักตัวไม่เกิน ไม่เกินสองครั้งสองรอบเนี่ยหุ้นก็จะกลับไปได้นะครับ จากผีเสื้อลงมาเป็นหนอนหนอนสั้นมากนะครับกลับมาเป็นอยู่ในระดับที่เป็นดักแด้แล้วเล่นงานต่อทรงอย่างเงี้ยครับเป็นทรงที่เป็นทรงตัวขาขึ้นแล้วตัวนี้เป็นตัวที่เรายังเล่นกันได้นะครับ โฮมโปรนี่มาจากข้างล่าง คนมีสงสัยว่ามันจะทะลุเป็น อันนี้ต่อได้ไหมถ้าทะลุเขาจะวิ่งแรงเลยนะครับคือเขาจะข้ามไอ้ตรง11บาท30เนี่ยขึ้นไปได้เร็วเลยครับแต่ถ้าพักตัวลงมาเสียแรงอย่างเงี้ยอันเงี้ยยังฮะยังไม่แรงคือทรงแรงก็เขาจะวิ่งแบบเหมือนกับที่เราวิ่งแบบกราฟกับวิ่งแบบ ADVANC อย่างเงี้ยครับ ตามแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยเป็นตัวที่นั่งเฝ้ามองได้ว่าวิ่งถ้าวิ่งข้าม 11.3 11.2 นะ เล่นกันเลยนะได้เลยนะครับ หุ้นที่มันจบ ดักแด้แล้วเข้าสู่ระยะอันนี้ระยะ ช่วงที่ตลาดขาขึ้นแล้วก็เข้าสู่ระยะของการทำ เป็น ผีเสื้อเนี่ยตัวนี้ต้องวิ่งออกทำหายเท่านั้นนะครับจะลงมาพักเป็นหนอนอันนี้ไม่เล่นนะครับ TTB เนี่ย วางโครงสร้างเป็น เป็นดักแด้มานะพักตัว ชุดนี้พักตัวที่เส้นค่าเฉลี่ย200นะครับแล้วก็สร้างระยะขึ้นไปใหม่ ระยะชุดนี้ ขอนิดนึงแล้วกันว่าถ้ามันเป็นระยะสุดท้ายเนี่ยเราจะพบว่าการจบรอบมันจะจบง่าย แต่แถวๆนี้มันเป็นระยะของการสู้ที่เราวางงานสู้เอาไว้ที่ประมาณแถวๆเนี่ยจุดที่เราวางไว้อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวในตัว detail จะพูดถึงแต่อยากให้มองโครงสร้างนี้เป็นหลักเอาไว้เห็นก่อนนะครับว่า ทรงนี้เป็นทรงที่สู้ได้นะครับและแพ้ได้ด้วยเวลาแพ้อย่าลืมออกนะครับเพราะว่ามันจบรอบจริงๆนะ อมตะนี้ก็มาจาก ดักแด้นะฮะพักสั้น แค่ระยะหนึ่งแล้วจากนั้นเสร็จแล้วเทคตัวกลับนะตรงนี้ ถ้าพักตัวแล้วสั้นๆเราเล่นกับเขาได้เลยนะฮะของตัวอมตะ ครับ ตอนนี้ก็เลยมาวางเทคนิคให้พอเห็นภาพว่า ในตลาดขาขึ้นเนี่ยอยากจับดักแด้มาเล่น เนื่องจากเรามองว่าหุ้นเงินมันเข้าในเซ็ตร้อยนะถ้าเป็นส่วนใหญ่นะที่จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประเมินแล้วยังอยู่ในเซ็ตร้อยเป็นหลักๆก็หาหุ้นดักแด้ในเซ็ตร้อยมาเล่น แนวรับให้วาง2ไม้ ทุกรอบที่เข้าให้คำนวณคำว่า reward and risk ก็คือ ถ้าชนะได้เท่าไหร่ ถ้าแพ้เราจะเสียเท่าไหร่ใน stop loss ในเล่นหุ้นขาขึ้นก็วาง stop loss กันไว้ให้เป็นด้วยนะครับถ้าตัวไหนที่เรา มันสุ่มเสี่ยงในการเข้าแล้วมันจะติด เพราะว่าการติดในบนที่สูงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นความพึงประสงค์สำหรับนักเก็งกำไรเท่าไหร่นักนะเงินมันเป็นอาวุธก็ต้องดึงเงินตรงนี้เอาไว้ได้นะครับ สู้กันตรงที่อ่านแรงแล้วยังเป็นขาขึ้นนะเมื่อจบเนี่ยก็ พักตัวก็ออกก่อนแล้วก็รอให้มัน สร้างตัวขึ้นมาก่อนนะสร้างเว็บก่อตัวขึ้นมาก่อนแล้วจากนั้นเสร็จแล้วก็เล่นต่อเขาได้เลยถ้ามันเป็นหุ้นตลาดขาขึ้นแล้วหุ้นก็เป็นขาขึ้นด้วยนะครับ วางโครงสร้างไว้ประมาณสัก4หัวข้อเดี๋ยวนี้นะครับ ตอนนี้มาดูตัวที่แนะนำเลยนะฮะว่าตอนที่เข้าตลาดตอนนี้ที่นั่งโฟกัสอยู่นะฮะ Advance เนี่ยมี ถ้าเป็น2ไม้เนี่ยวาง2ระดับไว้ตรงที่258นะฮะลึกมาหน่อยก็จะเป็น248ห่างกันประมาณแถว10 บาทนะครับแถวนี้ก็ได้หุ้นกันแล้วนะแถวนี้ก็ได้หุ้นแล้วนะถ้าเด้งจากตรงนี้เลยอันนี้สวยแบบว่ามันเป็นไม้แรกแล้วก็ชนะเลยแล้วเราก็เล่นต่อ การทำ สะพานบน การทำสะพานบนภูเขา มันจะเป็นโครงสร้างที่มีอำนาจในการทำสร้างราคา all time high ได้อันนี้มันเป็นเทคนิคในการอ่านตัว RSI นะครับ อินทัสที่เรารอ ยังไม่มานะยังคงยังแข็งแรง ยังทำสะพานบนยังทำสะพานเล็กๆนะครับบน อันนี้ถ้าตีข้ามไฮ ราคานะราคา90 บาท50 91 บาทขึ้นไว้ได้ มีโดดขึ้นเขาก็เล่นกันเลยนะครับพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นเล่นตอนสู้กับตอนเบรก แล้วก็ทำ stop loss เอาไว้ตรงหัวที่มันข้ามมาเนี่ยครับตรงที่เราทำกรอบไว้เนี่ยแหละครับตรงเนี้ย ตอนนี้วางแนวรับไว้แบบนี้นะครับรอแถวๆ40 48นะเพื่อให้เห็นการโครงสร้างของการทำสะพานในลึกนิดหนึ่งนะครับ กราฟก็ ไม่ลงมาให้ซื้อนะฮะให้ลงมาให้ซื้อยังเป็นโครงสร้างที่โตเร่งโตอย่างต่อเนื่องโครงสร้างของ RSI กับตัวราคากับ ภูเขาที่สูงขึ้นการพักตัวที่อยู่เหนือในระดับของเหนือภูเขามีแรงที่ทำให้ all time high นะครับ K-Bank ก็มีความแรงนะครับมีความแรงนะแถวเนี้ยดูว่าเหมือนกับจะทำ sideway แรงจะตกหรือไม่ตกนะจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อนะโครงสร้างที่มี RSI ที่โตนะครับถึงแม้จะพักสั้นๆแล้วทำให้เกิด สะพานเชื่อมนะฮะของเขาเนี่ยบนเหนือไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาหรือเหนือภูเขาเนี่ยทำให้แรงตัวนี้วิ่งไปต่อกันได้นะครับ แนวรับก็ ถ้าใครอยากสู้นะฮะถ้ามันข้าม158ไปแล้วไปถึง159นะครับถ้าใครอยากสู้ก็สู้เข้าไปเลยครับก็วิ่งไปที่160 162กันไป162 165อะไรอย่างเงี้ยนะครับวิ่งไปด้านบนนั้นครับ แต่ถ้าพักตัวก็ขอพักตัวให้มันโครงสร้างให้มันจบ wave พักตัว wave สั้นๆก็แถว159ก็ให้เข้าซื้อได้นะครับ KTB จริงๆขอรอที่ตรงนี้เลยครับพักตัวสั้นเนี่ยฮะตรง19 19.5 เนี่ยนะครับ เล่นกับเขาได้ โครงสร้างมีโตแล้วนะฮะเป็นโครงสร้างโตแล้วโตอย่างต่อเนื่องนะครับ TTB ทำสะพานทำจุดเชื่อมนะครับรอจุดพัก TTB มาให้พักแล้วนะครับมาให้พักแล้ว ชุดนี้ถ้าเด้งกลับที่ตรง 1.95 มันจะเกิดทำสะพาน ในระดับเหนือ ระดับภูเขานะครับตรงนี้จะทำให้มีโครงสร้างที่เป็น all time high ได้นะครับ CPO รอยังมาไม่มานะครับยังไม่มาอยากรอทางนี้
ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมานะ
สู้ด้านบนก็
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมา
ไม่มาครับมันไม่มาไงเขาไม่ขายไงเนื่องจากเขาไม่ขายตัวที่เคยซื้อไว้ไม่ขายนะครับนะ
อืม อืมเขาไม่ขาย อืม
มีขายตัวมีเหมือนกับ TTB เนี่ยขายมาตัวเดียวนั่นเองนะครับ
เขาต้องเลือกเล่นตัวที่เขาขายมาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ หรือสู้ก็สู้ด้านบนไปเลยถ้าเขาข้ามตัวไฮตัวนี้นะข้าม66 ไปเลยนะครับ
อืม อืมก็สู้
ก็เล่นเข้าไป ครับต้องกล้าเล่นนะฮะ
อืม
จังหวะอย่างเงี้ยต้องกล้าเล่น
ขอโล่นะเขาเรียกขอโล่
รอไม่ได้ของ <laughs> ใช่ครับรอแล้วไม่ได้ของนะ ครับ SCB รอก็ ยังเล่นในกรอบคือ SCB จะช้านิดหนึ่งนะฮะไม่ขึ้นไม่พุ่งไม่ได้พุ่งเหมือนกับพวกเขานะครับ ยัง อันนี้ไม่ได้แก้อีกแล้ว <laughs> ลืมแก้ไม่ทัน17เดือนแก้เป็น17เดือน9ก็ยังสนใจหุ้นกลุ่มนี้อยู่นะครับ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ไม่ค่อยซีเรียสก็ยังอยู่
นะ ครับครับ ดูเงินต่างประเทศกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าเงินต่างประเทศก็ตีกลับกันอยู่นะเขาไม่ยอมแพ้กันนะฮะ
อืม
เนื่องจากผมว่าตลาดของทาง อเมริกานะทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยเขายังอยากเล่นกันอยู่ ยังอยากดึงกันกลับไปอยู่นะฮะแล้วก็พาราคาขึ้นไปเพราะฉะนั้น หุ้นทางเอเชียก็จะหงอยๆหน่อยนะฮะที่ขึ้นได้ก็จะขึ้นแบบไม่ค่อยเยอะเห็นว่ามีที่แบบดีๆหน่อยนะทรงๆกลับหน่อยก็จะมีของฮ่องกงแล้วก็มีของเรานะฮะที่แบบดูดีปรับตัวขึ้นไปหน่อย เกาหลีก็มี rebound กลับไปแล้วนะครับ จีนยังเฉยอยู่นะครับยังไม่ทำอะไรนะครับ ไต้หวันก็ ทรงๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เงินมันจะไปยังอยู่ทางนั้นอยู่ยังอยู่ทางยุโรปทางอเมริกาอยู่นะครับ บาทก็อ่อน ยังไม่มี ที่ท่ากระเตื้องขึ้นนะครับ ทองนะเป็นที่บอกเป็นปฏิปักษ์กับ ตลาดที่มันเป็นความเสี่ยงนะครับ ก็ ชนในแนวต้านในระบบนะแนวต้านในระบบชุดนี้นะก็ พิสูจน์กันนะฮะว่าจะข้ามแนวต้านนี้ได้ไหมถ้าข้ามแนวต้านนี้ไม่ได้ก็จะมีการพักตัว ในการที่ถ้าตลาดของทรัพย์สินเสี่ยงเขายังสนุกสนานเขายังเฮฮากันอยู่เนี่ยเดี๋ยวทองก็จะปรับตัวลงนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องรีบที่จะเข้าไปซื้อทองนะครับ short ก็ยังลำบากอยู่นะครับ ต้องรอให้จังหวะ จริงๆถึงแม้จะบอกตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่ง short ที่ดีนะครับแต่ว่า ผมว่ารอนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ไม่ต้องไป stop loss รอให้เห็นสภาพของการขึ้นไปแทงขึ้นไปแล้วพักตัวลงมาผมว่าตำแหน่งนั้นสวยกว่านะครับในการเล่น short นะครับ ราคาน้ำมัน เริ่มมีดีดกลับบ้างแล้วนะฮะราคาน้ำมัน ดีดกลับแล้วนะ ก็ เดี๋ยวดูปตท.สผ.ก็น่าจะเข้าเล่นได้นะครับ เซ็ต ที่บอกโครงสร้างว่าเหมือนจะ sideway สามารถที่จะขึ้นในระดับ ขึ้นไป สร้างแท่งเทียนทางขวามือแล้วก็ทิ้งข้างล่างไว้เป็นตัว Morning Star ให้เห็นได้เพราะฉะนั้นโครงสร้างของการพักตัวใหญ่ๆในการที่จะขึ้นไปขาขึ้นเนี่ย ดีสุดก็คือไม่หลุด 1,409 นะครับแล้วก็ ตำแหน่งสุดท้ายของการที่จะเป็นขาขึ้นเนี่ยคือต้องไม่หลุด 1,377 นะครับ แล้วมาทดสอบแล้วแถว 1,409 แถวนี้นะครับมาล่อเรานิดนึงนะครับพอเสร็จแล้วก็พักตัวกลับขึ้นไปด้านบนทรงนี้ชอบนะฮะเป็นทรงที่พยายามที่จะปรับ ตลาดนะ ทั้งตลาดเนี่ยให้เห็นว่าโครงสร้างของตลาดเนี่ยของตัวเซ็ตเนี่ยทั้ง900ตัวเนี่ยออกมาลักษณะที่เป็นขาขึ้น ก็เป็นทรงที่ชอบนะครับ แล้วการที่จะเบรกไอ้ตัว 1,442 นะฮะขึ้นไปแล้วก็จะพบว่า เม็ดการขึ้นแบบที่ค่อยๆขึ้นไป จริงๆชอบมากกว่านะฮะ บวกทีละ2 2 4 4.5 จุดนะ2 จุด 3 จุดอะไรแถวๆนี้แล้วก็ขึ้นต่อๆไปเงี้ยทรงนี้ไม่ห้าม short นะ ตอนนี้เกมนี้คือห้าม short อย่างเดียวเลย เมื่อเรามองภาพของตัว short ไม่ได้เราก็เล่นฝั่ง long ก็คือเลือกตำแหน่งในการ long เข้า นะ ครั้งที่แล้ว long ไว้ลึกไปหน่อยก็เลยไม่ได้ของ จริงๆเราควรจะต้องวางไว้เป็นสองระยะเหมือนกับที่เราเล่นแบบเก็งกำไรคือต้องแบบสู้ด้านบนด้วยแล้วก็มีสู้ลึกหน่อยอย่างเงี้ยเราถึงจะได้ของนะครับ ชุดนี้ความพยายามที่เห็นก็คือว่าพยายามที่จะเข้าไปข้ามไอ้ตรงพันไอ้ตรง909นะครับของตัวซีรีส์ยูนะฮะที่จะหมดในเดือนกันยาเนี่ยนะครับ ทรงเนี้ยถ้าข้ามก็ข้ามเลยนะถ้าข้ามก็ข้ามได้เลยนะถ้าไม่ข้ามก็ ออกมาเป็นตัว sideway นี่ผมอยากขยาย โครงสร้างเอาไว้เนี่ยคือตรงเนี้ยผมทำ position เอาไว้ผมสัญญาเอาไว้ว่าเป็น short นะฮะ แล้วก็ short ตำแหน่งที่ ดีที่สุด แล้วก็เท่ากับเป็น long นะฮะไม่ใช่ short ตัวที่ผม ให้ว่าให้เป็น long นะครับแล้วตำแหน่งของ long ที่ดีที่สุดนะแล้วก็พักตัวอยู่แถวประมาณแถว875แต่เดี๋ยวคงจะต้องเปลี่ยนปรับตัวเลขนิดนึงฮะคือจะให้มันมีการ long ในกรอบด้วย เหตุผลก็คือว่าผมวางโครงสร้างของการทำ sideway นะครับการทำ sideway ของคุณไวคอฟนะครับนะทรงเนี้ย ถ้าอ่านว่าเป็นทรง distribute เนี่ยนะครับ มันจะแตะตรงที่909หรือ9 9 909แล้วกันนะ909แล้วมันก็จะหลุด ไอ้ตรง894ลงมานะครับมันจะเป็นการพักตัวใหญ่นะเราถึงได้ตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าโครงสร้างตัวนี้นะฮะมันไม่ได้เข้าสู่รูปแบบของการพักตัวลงเงี้ยแล้ววิ่งต่อเลยนะครับตัวนี้มันจะเป็นรูปแบบของการทำ re-accumulate แค่ทำ accumulate ในช่วงสั้นๆแล้วก็จะวิ่งต่อเลยเพราะฉะนั้น สัญญาณแบบนี้มันไม่ชวนให้เราทำ short นะฮะถึงแม้ข้างบนจะเป็นตำแหน่ง short ที่ดีก็แนะนำก็อย่าไป short มันนะครับ รอเข้าหาจังหวะของการย่อ long นะผมว่าจะปลอดภัยกว่าแล้วก็สนุกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพของการสรุปก็คือ ผมว่าผมยังอยู่ในฝั่งขาขึ้นนะครับ แนวรับ ไม่หลุด1409ยังเป็นงาน long นะครับ position ของ TFEX ผมยังให้ long นะครับถ้าข้าม909แล้วไม่ใครไม่มี position จากข้างล่างมา909 long ได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับพี่สำหรับสัปดาห์นี้
โอเคได้ก็ได้ไอเดียละไปให้ได้ไอเดียแล้วก็ไปเทรดกันเองนะในระบบสักอาทิตย์หนึ่ง
ที่ประมาณนี้ ครับ ไปเทรดกันเองได้
วันอังคารหน้าค่อยๆเจอกันอีกทีหนึ่ง
ครับพี่ เจอทีแล้วมาอัปเดตกันดูว่า
โอเค
ทิศทางเป็นยังไงน่าจะไปยังไงต่อกับตลาดขอบคุณมากครับพี่เปียกครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ป๊อกครับ